อีเบล
เหี้ย
อีเบล
<laughs> ผีเบลหรือว่า ไบรอันเบล นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้ คือเอางี้ก่อน ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะให้พื้นที่กับหนังไทยมากกว่าหนังชาติอื่นๆแล้วกัน ด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าชอบหนังไทยได้ง่ายมากกว่าหนังชาติอื่นๆ ยิ่งมันออกมาดีด้วยเนี่ย เราก็จะยิ่งชอบมากๆ มันรู้สึกมีความแบบภาคภูมิใจอะไรบางอย่าง แต่ว่า ในขณะเดียวกันที่เราชอบมันง่าย
กูก็เกลียดมันง่ายได้เหมือนกัน
กูก็เกลียดมันง่ายด้วยเหมือนกัน
ไอ้จอนกูถามจริงนะ มึงพากูไปดูเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
คือกูรู้อยู่แล้วว่าไปดูแล้วมันต้องได้คอนเทนต์เว้ย แต่กูก็แบบว่า ไม่น่าขนาดนี้นะไอ้เหี้ย
<laughs>
เอางี้ก่อน ช่างหัวแม่งความรู้สึกก่อนดูอะไอสัตว์คือกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย หนังเรื่องเหี้ยอะไรวะแบบชื่อมันโง่มาก ชื่อมันคือหนังสยองขวัญแล้วชื่อผีเบลอะไอ้คือเอาง่ายๆแบบมึงเป็นหนังผีแล้วมึงชื่อแบบชื่อหนังมึงชื่อผีอะแล้วก็แบบไม่ใช่เบลเฉยๆเลยนะผีเบลไอเบลมันเป็นผีกูรู้แล้วคือเอาง่ายๆว่าแบบถ้ามึงเป็นหนังไฮส์อย่างเงี้ยมึงก็ชื่อหนังมึงคือแบบปล้นกันเถอะอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละมึงเข้าใจใช่ไหม
คือกูขอพูดความรู้สึกก่อนดูอยู่แค่นิดนึงเลยได้ไหม ไอ้เหี้ยโปสเตอร์กูนึกว่าหนังฝรั่งอะเอาจริงๆอะขอพูดเรื่องชื่อก่อนเลยมันแปล AI มาแบบ no context เกรียนๆกูเปล่าวะไปไปมาอ้าวไอ้เหี้ยหนังไทยนี่หว่าเอ้าไอ้เหี้ยนี่นักแสดงไทยเอ้าไอ้เหี้ย
คือด้วยความที่มันไม่ได้โปรโมทอะไรเลยสักเท่าไหร่นะคือถ้ากูไม่ได้ดูในแอปเมเจอร์กูก็จะไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้แม่งเคยมีอยู่บนโลกอะนึกออกไหม
<laughs>
คือกูไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยหนังเรื่องนี้กูเห็นอยู่แค่ในแอปเมเจอร์กูก็เลยมีความสนใจจะไปดูเว้ย นั่นแหละนี่คือสิ่งที่กูได้รับหลังจากที่กูปฏิบัติแบบนี้
แล้วมึงพากูไปด้วยนะประเด็นอะ
เอาง่ายๆนะคือหนังเรื่องนี้กูสามารถใช้คำว่าล้มเหลวในทุกด้านเลยก็ว่าได้คือท่านผู้ชมผมให้คะแนนไว้ก่อนเลยว่าไอ้หนังเรื่องเหี้ยนี่ผมให้0เต็ม10อะมึงเชื่อกูเถอะกูพยายามจะให้คะแนนมันแล้วกูหาแล้วว่ากูสามารถให้คะแนนตรงไหนมันได้บ้างแม่งไม่มีไอ้เหี้ยมันเป็นแบบหนังเกรดเดียวกับ The Snake Slit เลว2018เหี้ยอะไรแบบนั้นอะ
มึงให้0เต็ม10ใช่ไหมไอ้จอน
เหี้ยแม่ง
กูให้-1ไอ้เหี้ยมันคงเป็นเรื่องเดียวละมั้งที่มึงกับกูได้เหมาโรงเข้าไปดูอะเพราะแม่งมีแค่มึงกับกู2คนที่นั่งอยู่ในโรงอะ
ไอ้เหี้ยทั้งโรงแม่งมีอยู่2คนนั่งอยู่ในโรงไอ้เหี้ยอาจจะเป็นเพราะแบบคนอื่นเขาดูจากหน้าหนังดูตัวอย่างอะไรแล้วมันก็ดูจะออกมาเหี้ยนะแล้วแม่งก็เลยแบบไม่มีใครไปดูมีไอ้โง่2คนเนี้ยแม่งเสือกไปดูแม่งไม่มีใครจริงๆเว้ย แม่งเป็น หนังเรื่องแรกที่กูเคยดูมาเลยที่แบบว่าไม่มีใครเข้ามาดูจริงๆไงแบบ คือแบบโรงหนังแม่งควรขอบคุณกูนะเว้ยคือถ้ากูไม่เข้าไปดูเนี่ยไอ้หนังเรื่องไอ้รอบนั้นอ่ะมึงฉายทิ้งนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหรือว่าเขาไม่อาจจะไม่ต้องฉายแล้วถ้ากูไม่เข้าไปดูก็ประหยัดค่าไฟอีกอะไรแบบเนี้ย
ประเด็นคือมันมีไอ้โง่สองคนที่เข้าไปดูในเรื่องนั้นไงเขาก็เลยต้องเปิดรอบตอนนั้น
คือกูอาจจะไม่ได้จำเนื้อเรื่องได้เป๊ะๆนะคือมันเละตุ้มเป๊ะมากๆเว้ยมันเกี่ยวข้องกับเบลที่เป็นผู้หญิงอะไรสักอย่างแล้วก็ถูก
คนในวงอะไรนั่นป่ะที่แบบลวนลามอ่ะเออ
ทำให้ตุยอ่ะแล้วก็แบบ เป็นผีมาล้างแค้นแล้วก็แบบไอ้พวกที่นี่ก็ต้องไปตามสืบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เอามึงดูซีนแรกเนี่ยไอ้ที่ผีแม่งบุกเข้ามาใน อะไรว่าบาร์ใช่ไหม แล้วแม่งก็แบบเป็นซีนเหี้ยๆเลยอ่ะมึงโอ้
เอาจริงไหมซีนแรกมันไม่ใช่นั้นด้วยซ้ำซีนแรกมันเป็นซีนที่เข้ามาในป่าแล้วกูไม่รู้ context ไม่รู้เหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยแบบจู่ๆมาปุ๊บตัดแสง
ไอ้เหี้ยซีนที่แม่งเข้าไปในป่าแล้วแม่งก็แบบพยายามจะทำให้มึงกลัวด้วยการแบบตัดสลับ makeup ผีโง่ๆของแม่งซึ่งแบบมึงอาจจะนึกว่าเป็นผีเหี้ยอะไรสักอย่างซึ่งก็ไม่มีในเรื่องนะไอ้เหี้ยไอ้หน้าผีอันนั้นน่ะที่แม่งแบบเป็นลืมตาขึ้นมาแล้วก็เหี้ยอะไรสักอย่างคือมันทำให้มึงกลัวเฉยๆอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเหี้ยอะไรหรอกคือตัดทิ้งก็ได้
เอาจริงๆไหมตอนนั้นคือกูตอนเปิดมาแล้วมันแบบตัดสลับฉากหนังเหมือนฉากหนังในอินเดียที่แม่งตัดฟึบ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 อ่ะ กูแม่งถามอยู่ในใจอ่ะมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเหี้ยอะไรวะหนังเริ่มแล้วเหรอหรือว่า teaser อีกรอบนึง
หนังอินเดียยัง entertain กว่านี้เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์กูชอบ
กูเอาจริงหนังอินเดียแม่งยัง entertain กว่านี้เลย หนังอินเดียมันถึงมันจะแบบนำเสนอแบบเว่อร์ๆแบบเหี้ยๆแต่มึงก็ยังฮากับมันได้ไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้จอนมึงพูดไปเว้ยอย่างน้อยมันเป็นเรื่องแรกที่ทำให้เราสองคนลงไปดิ้นกับพื้นในโรงหนังได้
คือไอ้เรื่องเหี้ยนี่มันไม่มีเหี้ยอะไรที่มันจับต้องได้หรือว่าแบบเอาง่ายๆเลยไอ้ผีเบลเนี่ยนิยามง่ายๆแม่งคือคุณภาพระดับเดียวกันกับ ละครคุณธรรมใน Facebook TikTok เหี้ยอะไรของมึงอ่ะการแสดงการเล่าเรื่องบทอะไรมันคืออย่างนั้นเลยคือมีปริศนาช่วงต้นเรื่องแล้วก็มีผีหลอกแห่ๆอย่างเงี้ยแล้วตัดสลับ จึ๊กๆอ่ะงงมึงงงดิเกิดที่อะไรขึ้นไอ้เหี้ยแม่งมีตัดสลับ psychological horror ปะเนี่ยวู้
มันไซ
อะไร
เฮ้ยมันทำได้นะเว้ยมันทำกูเป็นไซโคพาธได้เลยนะเว้ยเรื่องนั้นน่ะกูลงไปไซโคพาธดิ้นกับพื้นในโรงหนังอ่ะ
ไอ้ชิคือมันเป็นหนังเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่แม่งเกี่ยวข้องกับวงดนตรีเหี้ยอะไรสักอย่างสักวงหนึ่งที่ไม่มีความเป็นนักดนตรีเหี้ยอะไรเลยคือมึงร้องเพลงมึงยังปากไม่ตรงเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้สัตว์
คือมันไม่ได้ยากเลยนะเว้ยที่มึงจะทำให้ปากมันตรงกับเพลงอ่ะแต่มึงก็ทำไม่ได้ มึงทำไม่ได้
มึงรู้ไหม
อะไรเนี่ย
ในตอนนั้นอ่ะคือกูแบบ ไอ้เหี้ยทำไมนักร้องกูร้องไม่ตรงวะแล้วแบบจังหวะเพลงมันจังหวะเงี้ยแต่นักร้องกูโยกทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งทำเพลง sync ไม่ตรงกับโอ้คืออย่างน้อยนะเว้ยมึงใส่จังหวะเพลงให้มัน sync ตรงกับปากนักร้องก็ยังดี
คือคลิปนี้มันอาจจะตัดต่อเรียบเรียงส้นตีนเหี้ยๆเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าแบบช่างหัวแม่มึงแล้วกันคือกูจะบ่นนะ ง่ายๆเลยตัวละครหลักของเรื่องแม่งคือ ตัวละครในวงซันชายซึ่งกูก็อุตส่าห์จำชื่อได้ด้วยนะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูไม่อยากจำได้
นะ วงชื่อซันชายเหรอ กูลืมไปแล้วว่า
ใช่วงมันชื่อซันชายคือแม่งบอกว่าเป็นวงที่ดังระเบิดระเบ้อแบบดังทั่วประเทศแบบ
วงมันชื่อนี้
mass เหี้ยๆซึ่งมึงก็ไม่สามารถเชื่อได้ว่ามันเป็นวงที่ mass อะตัวละครมัน stereotype มากตัวละครมันผิวเผินมากไอ้เหี้ยคือแบบมันจะมีตัวละครไอ้สามตัวนั้นที่มันเป็นแบบบูลลี่จากละครคุณธรรมมันก็จะทำตัวแบบเลวๆหน่อยอะแต่เป็นเลวๆแบบเลวๆแบบโง่ๆอะแบบเหมือนมึงนึกไม่ออกว่ามึงจะทำให้ตัวละครตัวนี้มันเลวยังไงมึงก็แบบ ไอ้เหี้ยมี ไอ้หนุ่มหน้าจืดคนนึงเดินผ่านมาแล้วมึงก็กระชากมาดูกระชากมาเปิดหนังสือโป๊ให้ดูแล้วมึงก็แบบทำท่าชักว่าวชักว่าวชักว่าวอะไรอย่างเงี้ยไอ้คือ มันเป็นการทำตัวละครที่มันโง่มากเลยไอ้เหี้ย มันเล่าเรื่องได้โง่มากคือแบบมึงนึกอะไรไม่ออกอยากทำให้มันดูเร็วๆมึงทำยังไงมึงลากนางเอกเข้าไปในห้องแล้วก็แบบ แล้วก็แบบเคาะประตู ให้มันรู้สึกเหมือนเป็นการข่มขืนอะไรแบบนี้คือ อะไรมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เอาจริงขอกลับไปประเด็นเรื่องวงที่ดังที่สุดในประเทศไทยได้ไหมมึงจำได้ใช่ไหมว่ามันบอกว่าดังที่สุดในประเทศไทย แต่มันไปแสดงในผับที่กูนึกว่าผับมันอยู่ในประมาณในเมืองในอะไรเงี้ยที่เป็นผับแบบใจกลางกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือสิ่งที่กูเห็นในตอนท้ายเรื่องก็คือกูเห็นผับแม่งตั้งอยู่ข้างๆกับไอ้ตรงสวนที่มันเป็นป่าและข้างๆมันคือแบบเป็นทางเข้าซอยอะไรสักอย่าง
คือเอางี้ทุก element ในหนังเรื่องนี้มันทำให้มึงไม่เชื่อหมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นความดังของไอ้วงเฮียนี่หรือว่าความแบบว่าคือมึงเป็นวงดนตรีมึงนักร้องมึงยังร้องให้ตรงเพลงไม่ได้เลยอะแม้แต่เพลงมึงก็น่าจะเป็นเพลง AI ด้วยนะเท่าที่กูฟังเนี่ย หรือว่าแบบแม้แต่บาร์ของมึงเวทีมึงยังเป็นแบบคือมันเป็นเวทีควายๆอะคือแบบกูไม่เข้าใจว่าแบบ กูไม่รู้ว่าแบบไอ้แค่ในโลกความเป็นจริงมันมีเวทีอย่างนี้ไหมที่แม่งเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเสาขึ้นไปแล้วก็แบบเป็นระเบียงอยู่ข้างบนเสาให้นักร้องร้องอยู่ข้างบนแล้วคนดูก็เต้นอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยคนดูเต้นก็เต้นโง่ๆไม่ตรงจังหวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือน กูว่ามันน่าจะมีแหละเวทีแบบนั้นอะ
นักร้องก็ร้องไม่ตรงจังหวะ
แต่ประเด็นคือมึงเอามาใช้ได้แบบกูสับสนมากเลยว่ามึงทำเวทีอันนั้นไว้เป็นแบบนั้นคือมึงทำไว้เพื่ออะไร
แล้วแบบอะไรแล้วการตั้งวงของแม่งคือแบบเฮ้ยเพื่อนเราจะมาเป็นวงที่ ดังที่สุด ในประเทศไทยโอ้ไม่สิดังที่สุดในโลกไปเลยโกอินเตอร์อะ
เย้
ไรของมึง แล้วแม่งก็เป็นแบบแม่งเป็นภาพแบบ CGI พระอาทิตย์ตกควายๆอ่ะไอ้คืออะไรมึงอะไร คือมึงดูอันนี้คือมึงดูอนิเมะมากไปไอ้เหี้ย มึงก็เลยแบบเข้าใจว่า คือกูต้องเชื่อมึงใช่ไหมคือกูต้องแบบ อ๋อ สุดยอดไปเลยอ๋อมีเพื่อน 4-5 คนตั้งกัน รวมตัวกันทำวงขึ้นมาแล้วก็มีพระอาทิตย์ตก CG โง่ๆสวยๆอ๋อสุดยอด อ๋อ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยคือ
ไอ
อะไรของมึงเนี่ย
ไอสัตว์แล้วสิ่งที่กูชอบคืออะไรรู้ไหมมึงเห็นใช่ไหมมันจะมีฉากหนึ่งที่มันรวมตัวกันนะเพื่อจะแบบไปเล่นดนตรีอะไรหลังจากนั้นอ่ะแล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนมี นางเอกเรียกว่านางเอกได้ปะหรือจะเรียกว่านางอะไรดีกูจะเรียกว่านางคนหนึ่งแล้วกัน
นางเอกเบลใช่ไหม
เออไม่
เบลวะ
ไม่ใช่เบลไอคนที่เป็นเหมือนแบบไอแฟนของไอกูจะเรียกมันพระเอกดีไหมอะ
หรือว่าใคร
มันตัวละครมันชื่อเฟรมแล้วแฟนของมันมันชื่ออะไรนะ
เรียกมันเป็นนักข่าวอะเรียกนักข่าวไหม
เออเออเรียกนักข่าวอะไอ้นักข่าวนั่นคือเหมือนแบบมาถ่ายวงเนี่ยว่าเอ้ยวงนี้เป็นยังไงแบบเหมือนจะทำเป็นซีรีส์วงอะ
ไอ้สัตว์คือเอาเชี่ย ตอนไอ้นักข่าวที่นั่นแม่งเจอแบบเจอมาถ่ายรูปวงให้แม่งเป็นแบบวงแม่งซ้อมอยู่ใน
ในป่า <laughs>
เหมือนไร่อ้อยที่อะไรสักอย่าง ป่าแม่งเหมือนแบบป่ากรีดยางอยู่ตรงนั้นหรือเหี้ยอะไรสักอย่าง
ไอ้ที่กูชอบตรงนั้นคืออะไรไหมแม่งเหมือนไปถ่ายจากตรงหลังบ้านแทนวะ
มันมีตัวละครตัวหนึ่งกูชอบมาก
เออ
ไอ้มันจะเป็นคนในวงคนหนึ่งที่แบบช่วงแรกๆเลยมันเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแหย่ใช่ไหมแบบเป็นลูกแหง่อะไรอ่ะที่แบบโดน เพื่อนในวงแกล้งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พูดติดอ่างแล้วก็โดนล้ออะไรแบบนี้พอแบบมันจะมีช่วง time skip มาแม่งกลายเป็นเจไดไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งแต่งชุดแบบ แม่งแบบแต่งชุดแล้วก็ไว้ผมยาวๆแล้วก็ใส่ชุดแบบเป็นแบบเสื้อเจไดสีขาวแล้วแม่งแบบมีอาคมเหี้ยอะไรสักอย่างแล้วกู
ว่า กูขอพูดนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนแรกกูไม่เกือบชี้ในโรงแล้วเฮียพี่ป๊อปสยาม
แล้วมันก็แบบพูดจาแบบมันก็พูดจาแบบแข็งเหี้ยๆเลยอ่ะแบบอะไรวะ
เออแขก ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาวิญญาณของเบล
ไอ้ที่พูดแบบไร้อารมณ์สัสๆเลยแล้วกูแบบ
ไอ้เชี่ย
มึงเหี้ยอะไรเนี่ยตัวละครในวงคนอื่นนะ 3-4 คนมันจะเป็นตัวละครที่แบบเล่นใหญ่มากเลยเว้ยไอ้สามหน่อนั้นมันก็จะแบบ
อืม
เป็นตัวฮาหรือเหี้ยอะไรสักอย่างซึ่งไม่ฮาแล้วมันก็จะแบบอ๋อ สุดยอดไปเลยไหมเพื่อนเอ้าอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วไอ้เฟรมมันก็จะแบบต้องทำเครียดๆหน่อยอะแบบ นี่คุณไม่เข้าใจผมเหรอ
มัน
นี่คุณไม่เคยเข้าใจผมเลยแล้วมึงตัดภาพมาที่ไอ้เฮียนี่มันก็จะแบบ ไอ้เจไดของกูมันก็จะแบบ ฉันมาที่นี่เพื่อไขปริศนา
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเหมือน <laughs> ทำไมมันเหมือน
เราจะต้องไขปริศนาเรื่องนี้ให้ได้กูก็แบบ <laughs> มึงเฮียอะไร คือแบบ อ๋อนี่มึงคือลุคคูลแล้วใช่ไหมไอ้คือมึงเท่กูเข้าใจมึงเท่ก็ได้
ต้องการเป็นคนเย็นชา
มึงเท่จริง นี่คือแบบการแสดงแบบธรรมชาติเฮี้ยๆนี่คือแบบแข็งยิ่งกว่าเดอะร็อกอะไอ้แข็งยิ่งกว่าหินอีกอะ
เอาจริงนะทั้งเรื่องอะกูมีฉากประทับใจอยู่ฉากเดียวฉากยิงตูด
ไอ้เหี้ยอันนั้นก็เหี้ยคือทำเหี้ยอะไรคือแบบ
<laughs>
เนี่ยมันเต็มไปด้วยความแบบความง่อยๆในการนำเสนอแบบมึงอยากให้แบบไอตัวละครในวงมันเป็นบูลลี่ใช่ไหมมึงก็แบบ นึกเหี้ยอะไรไม่ออกมึงจะทำเลวยังไงดีว่าไอเหี้ยยิงตูดไอเหี้ยนี่แล้วกันอะไรแบบเนี้ย แบบเอาธนูของเล่นโง่ๆที่แม่งแบบเป็นจุกอยู่ตรงหัวลูกศรน่ะแม่งแบบเอามายิงตูดแล้วให้มันแปะตูดเล่นไอ้คือแบบความเหี้ยของมึงคือแบบเอาธนูของเล่นยิงตูดเพื่อนเงี้ยโอ้
คนเลวไงคนเลวทำร้ายตูดเพื่อนเสมอ
เหี้ยแม่ง มันพยายามจะเล่าเรื่องของปริศนาว่าแบบวงอันนี้มันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอะไรสักอย่างที่แบบว่าตรงกับในนิยาย ไบอันเบลที่อะไรสักอย่าง
เออไบอันเบล
เป๊ะๆเลยแล้วก็แบบเกิดความสงสัยแล้วก็แบบเกิดเป็นวิกฤตของวงขึ้นมาที่แบบว่าต้องพิสูจน์ตัวเองไม่ให้เสียชื่อเสียงอะไร ขึ้นมาแล้วแม่งก็แบบพยายามจะสืบแล้วแม่งมีเล่น Russian roulette กันว่าใครคนที่โดนยิงก็คือฆาตกรตัวจริงนั่นเอง
คือตรงนั้นอ่ะกูไม่เข้าใจ context ชิบหายเลยว่ามันต้องการจะสื่อเหี้ยอะไรวะ
เออมึงพยายามจะทำให้มันตื่นเต้นด้วยการแบบใครต้องเล่น Russian roulette แต่กูแบบมึงใช้ตรรกะเหี้ยอะไรมาสืบคดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วประเด็นคืออะไรไหมคือ Russian roulette นั่นแม่งก็ไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรอีกเลยไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับในหนังเลยอะ
มันแบบมันอารมณ์เหมือนแบบมึงแบบแล้วโยนหัวก้อยกันแล้วกันอะถ้าออกหัวมึงก็ผิดเดี๋ยวถ้าออกก้อยมึงกูผิดแล้วกันอะไรแบบเนี้ยไอ้คือมันโง่อะมันโง่มันนำเสนอด้วยวิธีโง่ๆคือกูเข้าใจว่ามันต้องการความตื่นเต้นมันก็เลยแบบเอา Russian roulette มาเป่าหัวตัวเองเล่นอย่างนี้แล้วกัน แต่มึงเข้าใจคำว่าไขคดีไหมไอสัตว์คือ Russian roulette มันเป็นเรื่องของดวงไงแต่อันเนี้ยมึงเอาดวงมาไขคดีไม่ได้
เหี้ยอะไรวะหรือว่าผีเบลแม่งจะไปสิงในกระสุนไว้เหี้ยขอพูดอีกอย่างหนึ่งเลยได้ไหมไอ้จุดที่กูรู้สึกสับสนที่สุดก็คือการวางบทตัวละครอ่ะ เหมือนเขาจะพยายามค่อยๆแบบเรียกว่าอะไรนะค่อยๆเอาตัวละครเพิ่มมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วให้แบบเฮ้ยนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะอ้าวไม่ใช่ไอ้นี่อยู่เบื้องหลังอ้าวไม่ใช่ไอ้นี่อยู่เบื้องหลังกูแทบจะไม่เข้าใจเลยจนกว่ามันจะเฉลยอ่ะ มึงเห็นไอ้ตัวละครไอ้หมาของไอ้เบลได้ไหมไอ้ไบอันอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะคือ ตอนแรกกูคิดว่ามันเป็นหมาที่อีเบลเลี้ยงเอาไว้หรือเป็นหมาจรแถวนั้นอ่ะกูไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นหมากาดในผับอันนั้นอ่ะ
แล้วถ้ามันเป็นหมากาดในผับมันจะเกี่ยวกับไอ้เบลยังไง
แบบอะไรเบลแม่งเอาหมาเข้ามาฝากแล้วหมาแม่งก็สมัครเป็นการ์ดคอยเลี้ยงอีเบลวะไอ้เหี้ยแล้วที่กูฮาคืออะไรไหมไอ้ตัวละครผู้หญิงตอนนั้นถ้าฉันไม่ฆ่าหมาของเบลเพราะความอิจฉา เบลก็คงไม่ตายเพราะไอ้โรคจิตนั่น
อ่ะแล้วเกี่ยวเหี้ยอะไร
คือแบบมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
เกี่ยวเหี้ยอะไร
คือตอนนั้นกูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าหมามันตายหรือหมามันตายเพราะอะไรทำไมหมายังอยู่คือแบบมันก็น่าจะมีบอกแล้วป่ะที่มันเป็นข่าวว่าหมาแม่งตายอ่ะหมาแม่งตายเด่นกว่าเบลตายอีก
เขาพยายามจะทำให้การตายของเบลเป็น mystery ไงว่าแบบใครฆ่าอะไรแบบนี้
ใครฆ่าเบล
ไม่ได้นะบอกไม่ได้ว่าใครฆ่า
คือ
<laughs> กูไม่รู้เลยไอ้เหี้ยมันจะมีความพยายามจะแบบว่าบอกว่าจริงๆแล้วเฟรมเป็นคนฆ่าอยู่แต่ว่าแบบมันจะบอกด้วยวิธีเหี้ยๆที่แบบว่าลุกลี้ลุกลนอะแบบเฮ้ย คุณเข้าใจไหมว่าผมเนี่ยไม่สามารถเสียชื่อเสียงได้ คุณต้องให้เวลาผมมากกว่านี้ผมไม่ได้ฆ่า ผมไม่ได้ฆ่า
กูขอเอาในหอแต๋วแตกมาใช้ได้ไหม พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
เออ
และแม่งมันมีเฉลยตอนท้ายด้วยนะไอตัวละครติดอ่างนั่นน่ะคือตัวที่แต่งหญิงมาเป็นผีเบลมาหลอกอ่ะ ใครจะเชื่อว่ามันหลอกเข้าไปในผับแล้วก็กระโดดไปนู่นไปนี่ไอ้เหี้ยคือมนุษย์ธรรมดามันคงไม่สามารถกระโดดจากพื้นแล้วขึ้นไปบนชั้นสองได้อะ
เขาไปฝึกมาจากเส้าหลินเว้ยเฮียเขาบอกอยู่ช่วงต้นเรื่อง
<laughs> อ๋อเอาจริงอ๋อที่เป็นเจไดใช่ไหม
เออ ที่ฉันหายไปเป็นเวลา2 ปีเนี่ยเพราะว่าฉันเอาเวลาไปฝึกกับหลวงพี่ที่อยู่บนเขาเนี่ยไม่พูดอย่างนี้เลยกูจำได้พูดน้ำเสียงอย่างนี้เลย
กูนึกว่ามึงไปฝึกใช้พลังฟอร์สเอาจริง
คือมันมีความพยายามหักมุมเนี่ยแบบจริงๆแล้ว เบลยังไม่ตายแต่ว่าแล้วผีมันมาจากไหนสักพักอ้าวจริงๆเบลตายแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าไอ้ผีที่คุณเห็นเนี่ยเป็นไอ้หนุ่มเจไดปลอมตัวมาแล้วก็ช่วยเบลไว้ตอนนั้นเบลก็เลยยังไม่ตายแล้วก็เอาเบลมาเลี้ยงที่กระท่อมเหี้ยอะไรสักอย่างแล้วก็
<laughs>
ตกหลุมรักกันกับเบลแล้วก็เบลก็ตายไปอย่างสงบสุขแล้วก็หนุ่ม เจไดของเราก็เลยแต่งตัวเป็นเบลเพื่อมาเอาคืนไอ้พวกเหี้ยนี่แล้วก็โอ้ยเหี้ยแม่ง
กูขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมมึงเห็นใช่ไหมว่ามันพาเบลไปหลบที่ไอ้โรงงานเก่าโรงอะไรสักอย่างนั่นน่ะคือกูสงสัยว่าโรงงานเก่านั่นแม่งมีสระริมคลองแม่งมีแบบสนามหญ้ามีชิงช้าอะไรนั่งด้วยเหรอวะ
มันก็จะมีเรื่องของแบบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่ทำให้หมาตุยแล้วก็คนที่ทำให้เบลตุยเนี่ยเป็นคนละคนกันนะครับจริงๆไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันมาฆ่าหมาเพราะว่ามันอิจฉาเบลซึ่งมึงฆ่าหมาทำไม <laughs> มึงทำหมาทำไม
อย่าทำหมาแต่ทำไปแล้ว หมาแม่งนั่งมองแบบกูผิดอะไร
คือมันเต็มไปด้วยอะไรอ่ะเนี่ยมันเต็มไปด้วยความแบบอะไรโง่ๆแบบ ช่วงท้ายเรื่องมันก็จะเป็นช่วงที่แบบเราได้ข้อสรุปกันแล้วว่าแบบมีตำรวจมาเช็คกล้องวงจรปิดหน้ารถอะไรแบบนี้แล้วก็แบบสรุปก็คือคนที่ทำร้ายคุณเบลก็คือคุณเองนะครับแล้วก็ ตัดเป็นซีนหลอกล่อเข้าไปที่โบราณสถานอะไรสักอย่างแล้วก็ไปต่างมิติไอ้เหี้ยแม่งมีต่างมิติด้วย what the fuck มากเลย
ตอนแรกกูกำลังคิดในใจว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นแบบเมืองบังบดหรืออะไรเปล่าวะที่ผีเบลมันหลอกเข้าไปหรืออีเลมันใช้อาคมอะไรเข้าไปอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่เฉลยด้วยนะว่าตรงนั้นมันคืออะไร
แล้วประเด็นคือ คือมึงพยายามจะทำเหมือนวิหารแม่งซับซ้อนลึกลับเป็นเขาวงกตแต่ไอ้เหี้ยคือตอนมึงถ่ายกว้างให้กูดูอะ bird eye view หรือเหี้ยอะไรสักอย่างอะ
ฟอนวิว
ไอสัตว์คือแบบแม่งก็คืออาคารโง่ๆโล่งๆไม่มีเหี้ยอะไรอะมึงนึกถึงแบบมีเสาแล้วก็มีหลังคาแค่นั้น
เออนั่นน่ะหน้าวัดโพกูยังซับซ้อนกว่าเยอะเลย มึงเห็นใช่ไหมว่าผีเบลมันดูแบบเหมือนจะอยากแก้แค้นหรือไม่อยากแก้แค้นอะไรวะตอนแรกก็แบบเหมือนปลอบเลไงว่าไม่อยากให้ติดอยู่ในวังวนแค้น
ไปเป็นเจไดดีกว่าไปเป็นเจไดดีกว่านะเรย์อย่าไปเข้าร่วมกับดาร์ธเวเดอร์เลยอย่าก้าวเข้าสู่ด้านมืดเลยไอ้เรย์ก็แบบข้าเกลียดท่าน
แล้วแม่งพอหลังจากการบอกด้วยนะฉันเกลียดอีเฟรมเอามันไปเผา
ไอ้เหี้ยแล้วบอกพอเอาไปเผาปุ๊บไอ้เฟรมแม่งก็โดนเผาทันทีเลยแล้วแม่งเป็นเผาแบบ CG ควายๆอีกแล้วไอ้เหี้ย แม่งเหมือนแบบเหมือนอยู่ในห้อง CG ผ้าเขียวเหี้ยอะไรสักอย่างแล้วก็แบบจุดไฟขึ้นมาแล้วก็แบบก็ต้องทำตัวนักแสดงก็ต้องแบบโอ้ยร้อน โอ้ร้อนร้อนไม่ไหวแล้ว
แล้วก็
ร้อนเอ้าเชี่ยเมื่อกี้กูยังร้อนอยู่เลยตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว
ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกถึง The Snake ตอนฉากไฟไหม้นะครับอารมณ์ประมาณนั้น
ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยกว่านั้นอีกนะกูว่า
<laughs> เฮียแล้วฉากพีคที่สุดครับไอฉากที่ทำคุณผมกับคุณจรเนี่ยลงไปกลิ้งกับพื้นเลยครับ
ไอ้เชี่ย ฉันอยากแก้แค้นพวกมันสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เชี่ยแม่งมีงูเหี้ยอะไรสักอย่างบินลงมาจากฟ้าแม่งแบบ
<laughs>
นี่งูหรือเทพเจ้ามังกรไอ้เหี้ยมึงดราก้อนบอลเหรอ อะไรแล้วแม่งก็แบบเรามาอะไรวะงูมาพันรอบๆต้นไม้ปลอมๆของไอ้ 4-5 คนนั้นแล้วก็แบบ ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็มีหลวงพ่อเดินมาโยมเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะโยมแล้วกูแบบฮะ นั่นแหละไอ้เหี้ยจบแค่นั้นแหละไอ้กูแบบกูนึกเหี้ยอะไรไม่ออกคือมันไม่มีเหี้ยอะไรสำคัญหรือน่าจดจำเหี้ยอะไรในเรื่องนี้คือแบบนอกจากความเหี้ยของมันอะ
ไอ้เหี้ยแล้วสุดท้ายมาเฉลยด้วยนะว่าไอ้คนที่เป็นคนเขียนนิยายก็คือไอ้ตำรวจนั่นน่ะแล้วคือแบบเอ้าคดีอีเบลอ่ะมึงไม่ตามต่อแล้วเหรอแล้วประเด็นคือมึงจำได้ใช่ไหมที่ให้โหวตว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะที่ถ่ายทอดสดคนทั่วโลกแล้วมั้งแล้วก็แบบพื้นหลังแม่งเหมือนเป็น green screen โง่ๆแล้วก็ติดวิวต่างๆไว้อ่ะ
ฉันว่าเฟรมเนี่ยต้องเป็นฆาตกรแน่เลยเพราะว่าเขาหล่อแล้วก็คนหล่อๆเนี่ยมักจะเป็นฆาตกรไม่ใช่หรอกฉันว่าไอ้เหี้ยอ้วนต้องเป็นฆาตกรแน่นอนเพราะว่ามันอ้วน
แม่งเป็นการเดาฆาตกรที่เหี้ยที่สุดตั้งแต่กูเคยเห็นนะ
เหี้ยอะไรประมาณนั้นนะ มันเป็นการคาดเดาที่โง่มากคือ มึงพยายามจะทำให้เรื่องมันดูแบบตัวละครในเรื่องมันดูแบบแมสคนรู้จักไปทั่วโลกโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณพี่ไอ้พวกเหี้ยนี่มันมีอะไรให้น่าสนใจวะไอ้ เอาเป็นว่าคือคลิปนี้มันแทบจะไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลยคือแบบมาบ่น อย่างเดียวเลยแล้วก็
แล้วประเด็น
คำหยาบอาจจะเยอะไปหน่อยก็ไม่ต้องไปเปิดให้เด็กดูแล้วกันนะถ้าแบบ
อันนี้เป็นความเห็นของพวกเราสองคนนะครับ
กูว่าไม่น่าใช่ความเห็นของพวกเราสองคนนะดูจากจำนวนคนในโรงก็ได้ไอ้เหี้ยคือแบบน่าจะเห็นกันตรงกัน ไว้แค่เนี้ยอ่ะบิลลี่มึงให้คะแนนแล้วก็จบๆไป
คะแนนที่กูจะให้นะ
ปิดคลิปซะไอ้เหี้ย
อ่ะถ้าเป็นเรื่องนี้ผมจะให้ประมาณ1 เต็ม 10เพราะว่าบททั้งเรื่องไม่มีความสมเหตุสมผลเหี้ยอะไรเลยอ่ะ แล้วคุณจอนะครับให้เท่าไหร่
อ๋อก็ให้0อ่ะคือแบบ ไม่มีอะไรตรงไหนที่จะให้คะแนนได้จริงๆไม่มีตรงไหนที่มันพอจะหยิบมาเป็นคะแนนได้เลยคือแบบแม่งมีแต่แบบถ้าใครชอบนะฮะกดไลค์กด Subscribe แชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่า อยากเสนอให้เรารีวิวเรื่องอะไรในคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณจอแล้วก็คุณบิลลี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับไม่ไหวแล้วครับ
คือจริงๆวันนี้ มันเป็นวันคริสต์มาส แต่ว่าคลิปคริสต์มาส มันยังตัดไม่เสร็จอะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายทุกคน